วันนี้เราจะมาคอสตัวละครเซเลอร์มูนกันนะ ไปคอสกันเลยค่ะ
Twinkle, twinkle, little star. Now everybody let me.
เราก็มาเริ่มจากการใส่ ผงพิเศษก่อนนะคะ เพื่อจะลดสิวลดผดผื่นเนาะ แล้วก็ใส่ ครีมว่านหางจระเข้ที่มีขายตามเซเว่นเลยนะคะ ก็ทาทั่วใบหน้าเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ DD ครีมนะคะ เนื้อ matte จากเซเว่นอีเลฟเว่นเช่นกันค่ะ แล้วก็แต้มไปเลยนะคะ ปกปิดริ้วรอยได้อย่างดีเลยค่ะยี่ห้อนี้ หลังจากนั้นเราก็มาติดตาสองชั้นกันนะคะ ค่อยๆติดไปค่ะทีละข้างนะคะ ให้สวยๆเลย หลังจากเราติดตาสองชั้นเสร็จแล้วเราก็มาเขียนคิ้วเลยค่ะ อันนี้จะเน้นแบบเขียนตามที่พี่ถนัดนะคะ ไม่ได้เขียนตามในอนิเมะของการ์ตูนเนาะ จากเราได้คิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหนีบขนตาให้ขนตามันงอนๆเวลาใส่ขนตาปลอมมันจะได้แบบงอนเด้งดีสวยนะคะ ต่อไปแล้วก็มาทาอายแชโดว์ค่ะ ที่เปลือกตาจะใช้ส่วนใหญ่จะเป็นโทนสีเหลืองเนาะ โทนสีเหลืองใสเลยค่ะ ไล่ตามเฉดสีเลยนะคะ ทั้งหัวตาแล้วก็ข้างล่างตาด้วยนะ หลังจากนั้นก็ใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ ทาที่บล็อกตาเนาะ จะให้เราตาเราดูแบบว่า เป็นบล็อกตาที่แบบว่ากลมโตตาสองชั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทาลิปสติกสีชมพูต่อนะคะ ค่อยๆแต้มไปเลย แล้วก็พี่จะใช้นิ้วก้อยในการเกลี่ย แล้วก็ในการปัดแก้มเนาะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยค่ะ พี่ถนัดแบบนี้ แล้วต่อไปเราก็จะมา shading ดั้งค่ะ ให้ดูดั้งโด่ง ดั้งสวยเลยนะคะ แล้วก็จะมีแต้มไฮไลท์ไปตามๆกันด้วยเนาะ ให้มันแบบว่าเป็นดูเป็นมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาแต่งริมฝีปากนะคะ ให้มันเป็นเหมือนปากกระจับเนาะ ปากดูเล็กๆบางๆ สวยๆ แต่ทำปากแล้วเราก็มาปัดแก้มเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าดูจากในกล้องแล้วสีมันไม่ค่อยสดเนาะ ก็เอาอายแชโดว์นั่นแหละค่ะ มาปัดปาดต่อเนาะ นั้นเราก็มาเขียนอายไลเนอร์กันค่ะ ค่อยๆลากไปนะคะ ให้ตามันดูเหมือนในอนิเมะนิดนึง ให้มันดูแบบว่า ให้ตามันดูแบบยาวๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะได้แบบว่า ดูแบบว่าเหมือนในการ์ตูนนะคะ จากนั้นเราก็มาเขียนตาด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้แบบ มันดูเฉียวดูมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้ดูแบบว่า ตาแบบสวยๆเป็นบล็อกออกมาเลยนะคะ ค่อยๆร่างไปนะคะ ได้แล้วค่ะบล็อกตาเราประมาณนี้เนาะเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็มาติดขนตาปลอมกันค่ะ ติดเข้าไปทากาวให้เรียบร้อย อันนี้ดึงกาวเก่าออกก่อนเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวตามันจะดูหนาเกินไปนะคะ และจะไม่สมจริงค่ะ แล้วก็ติดกาวให้เรียบร้อยเลย หลังจากนั้นเราก็มาติดที่ตาเรานะคะ หลังจากติดขนตาเสร็จแล้วก็อย่าลืมจัดขนตาให้มันดูแบบงอนๆเด้งๆสวยๆด้วยนะคะ เพื่อที่มันจะได้ดูแบ๊วๆหน่อยนึงเนาะ เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปใส่พระจันทร์กับทรงผมกันเนาะ ตอนนี้ก็ติดต่างหูเข้าไปค่ะ เรามาทำผมกันต่อเลยนะคะ แกะผมเปียเก่าออกก่อนเนาะ แล้วก็ทำการมัดผม แล้วก็ใช้เครื่องหนีบผมนะคะ หนีบให้ผมมันตรงให้จะได้สวยงามก่อนนะคะ เพราะว่าพี่เปียไว้เนาะ ผมมันก็เลยจะงอแล้วนั้นเราต้อง ทำการยืดผมให้เรียบร้อยก่อน พอหนีบเสร็จแล้วเราก็มาแบ่งช่อผมข้างหน้านะคะ แล้วก็กับข้างหลัง หลังจากนั้นเราก็จะได้ ทำการทำทรงผมที่เป็นลูกกลมๆข้างบนในการมัดนะคะ แล้วก็มัดไปเลยนะคะ มันจะใช้ทั้งหมด2ช่อนะคะ ต่อ1ข้างนะคะ เพื่อที่จะทำลูกกลมๆชั้นหนึ่ง แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็คือที่จะปล่อยเป็นหางมาออกมาเนาะ จากนั้นเราก็ใช้ดังโงะนะคะ ในการจะทำจุกสองข้างนะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บผมสีดำเนาะ ที่จะได้สวย อย่าลืมยีผมด้วยนะคะ แต่ในคลิปนี้พี่แบบผมลื่นเนาะ ก็เลยยีได้ไม่ค่อยเยอะ ก็เลยต้อง ทำหลายรอบอยู่กว่าจะได้แต่ละจุกค่ะ ทำผมของเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำพระจันทร์ตรงปานตรงกลางผมหัวเราต่อกันเนาะแล้วก็ใช้ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรสีที่แบบว่าเพ้นหน้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาทำพระจันทร์ตรงกลางนะคะ ค่อยระบายไปเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็มาแต่งปลายผมให้สวยๆอีกนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
Not your Barbie girl, I'm living in my own world. I am plastic, call me classic. You can't touch me there, you can't touch my body unless I say so. Ain't your Barbie, no.
Don't wanna let you out my head. Just like the day that I met you, the day I thought forever. Said that you love me, but that'll last forever. It's cold outside. Like when you walked out my life, why you walk out my life? I get like this every time. On these days, I feel like you and me. Heartbreak anniversary.
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พี่ ได้ทิ้งช่องทางการติดต่อในช่องต่างๆไว้ให้แล้วนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามพี่ได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย